สวัสดีครับ หมอแต้มเองนะครับ วันนี้ก็จะมา pick a card นะครับ ในหัวข้อที่ว่าข้อความที่เขาไม่กล้าบอกเรานะครับ นึกถึงหน้าคนคนหนึ่งไว้หรือเอาไว้ในใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถามไพ่ว่าข้อความไหนหรือว่าสิ่งใดที่เขาอะไม่กล้าบอกเรา สิ่งไหนที่อยู่ในใจเขากันนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามด้วย <laughs> อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คอนเทนต์ใหม่ๆ พร้อมแล้วเนาะ โอเค ถ้างั้นเราไปฟังคำทำนายกันเลย สวัสดีครับ ในส่วนของคำทำนายนะครับ ในหัวข้อที่ว่าข้อความที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะครับ คืออะไรนะครับ มีไพ่ทั้งหมด สาม กองนะผม กองที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดและคิดว่าเป็นคำทำนายของคุณมากที่สุดนะครับ แล้วเราไปเริ่มฟังคำทำนายกันได้เลย สวัสดีครับ สำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ปล่อยจิตปล่อยใจให้โล่งๆนะครับ ตั้งสมาธิอยู่กับตัวเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ไพ่นำทางกันนะครับอือหือ โอเค เหมือนเขาต้องการอิสระบางอย่างอะครับในชีวิตนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการคุณหรือว่าไม่ได้ต้องการความรักนะครับ แต่มันเป็นลักษณะเหมือนการที่เขาต้องการทำอะไรโดยที่แบบไม่ต้องคิดไม่ต้องมีแบบแผนไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาอาจจะเป็นประเภทที่ว่าปล่อยโฟลว์อะจอยๆ อ่า อยากทำอะไรก็ทำ แบบว่าไม่ต้องวางแผนไม่ต้องมีแพลนไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายครับ เขาอาจจะเจอสถานการณ์ในระหว่างวันที่ค่อนข้างตึงค่อนข้างเครียด อาจจะในเรื่องของการงานการเรียนต่างๆ เวลาที่เขา อ่า เลิกเรียน เลิกเรียนเลิกงานอย่างเงี้ยครับ เขาอาจจะต้องการที่จะแบบปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามฟีลลิ่งอะไรอย่างเงี้ย อยากนอนก็ ก็นอนไปเลย หรือบางทีล้มตัวลงบนโซฟาก็อาจจะงีบไปเลยประมาณเนี้ย มันเป็นในลักษณะที่เขายังไม่ต้องการรูทีนในการที่จะต้องพบปะพูดคุยอะไรใดๆอะครับ อืม มันเป็นลักษณะของการที่ ที่ยังไม่พร้อมกับการที่จะต้อง อ่ะ อาจจะพูดคุยในเวลานี้ต้องตอบแชทนะ หรืออาจจะต้อง อ่า โทรหากันในเวลาไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย เขา เขายังไม่ต้องการกฎเกณฑ์กฎระเบียบใดๆต่างๆนะครับว่าสามารถพูดคุยกับเขาได้ไหม ก็สามารถพูดคุยกับเขาได้ แต่ว่าเขาอาจจะมีโลกส่วนตัว มีความแบบเป็น introvert นิดนึง คือ คืออาจจะไม่ได้มีความเป็น introvert สูงขนาดนั้น แต่อาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าในชีวิตประจำวันบางอย่าง ก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะชาร์จพลังด้วยการอยู่คนเดียวอะครับ บางทีเขาอาจจะเจอผู้คนต่างๆมากมายที่วุ่นวาย บางทีเขาก็อยากที่จะใช้เวลาในการที่จะอยู่คนเดียว ไม่ ไม่ต้องการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ให้ ให้เขาอยู่คนเดียวนะครับ เขาจะรู้สึกว่าเขาได้ชาร์จพลัง ถ้าเขาอยากคุย เขาอยากทัก เขาก็จะอ่ะติดต่อคุณมาเอง แต่ถ้าเกิดว่า สองสาม วันแล้วที่เขาไม่ติดต่อไม่ทักหาคุณเลยอะไรเงี้ย คำตอบมันก็อาจจะชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วว่าเขาต้องการคุณจริงๆหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ กองที่หนึ่งกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ปล่อยจิตปล่อยใจให้โล่งๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ตั้งสมาธิอยู่กับตัวเองแล้วเดี๋ยวให้ไพ่นำทางกันนะครับ อือฮึ โอเค ข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะครับ มันเป็นเหมือนกับว่าตอนนี้เขาอาจจะเผชิญความวุ่นวายบางอย่างในชีวิตนะครับ อาจจะมีเป้าหมายมี challenge บางอย่างนะครับ เอ่อ สำหรับบางคนนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ เขาอาจจะกำลังยุ่งวุ่นวายในเรื่องของการงานการเรียนต้องปิดโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งก่อนนะครับ บางทีอาจจะติดสอบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เขารู้สึกว่า อ่า ขอเวลาอีกนิดนึงนะครับ ขอเวลาให้เขาได้เคลียร์ปัญหาใดๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ และเขาจะกลับมาหาคุณ บางครั้งที่เขาอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขายังคงต้องการคีปหรือว่าต้องการเก็บคุณไว้นะครับ ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ที่เขาหายไปบ้างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขายุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่เขาต้องจัดการจริงๆ แต่เขาก็ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆอะครับว่าไม่ว่างนะ ยังติดงานอยู่ติดนู่นนี่นั่นอยู่ มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ว่าง อ่า ระหว่างเรียนหรือว่าระหว่างการทำงาน หรืออาจจะเป็นช่วงสั้นๆที่ อ่า กลับบ้านกลับหอ แล้วมีเวลาได้ตอบแชทอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะให้เวลากับคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ถ้าคุณรอได้อะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกว่ายินดีนะครับ ยินดีที่จะ อ่า คุยกับคุณต่อ แต่ที่เขาไม่ได้บอกคุณตรงๆว่า เออ ไม่ว่างนะ วันนี้เหนื่อยนะ วันนี้ขอนอนก่อนนะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอะครับ เขากลัวว่าคุณจะแบบ เออ กลัวว่าคุณจะนอย กลัวว่าคุณจะมองเขาไม่ดี มองว่าเขาไม่มีเวลา ในความเป็นจริงอะ ก็คือไม่ ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนั่นแหละนะครับ ก็ยังอยากเก็บคุณไว้ แต่เป็นในลักษณะที่หวังว่าคุณน่ะจะเข้าใจว่า โอเค เขางานเยอะจริง วุ่นวายจริง ที่บอกคือไม่ได้บอกมาตรงๆ เพราะกลัวว่าคุณจะโกรธ กลัวว่าคุณจะนอย กลัวว่าคุณจะเสียใจนั่นแหละครับ แต่บางทีการที่ หายไปหรือว่าไม่ได้ติดต่อตลอดเนี่ยก็อาจจะคุณทำให้คุณคิดมากกว่าเดิมก็ได้นะ อะไรประมาณนี้คือเขาก็อาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้ไปนะครับยังไงก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สองนะครับลองประเมินตัวเองดูว่า คุณยังแฮปปี้ที่จะรอคอยเขาหรือเปล่านะครับคุณรู้สึกว่าการรอคอยครั้งเนี้ยมันคุ้มสำหรับคุณหรือเปล่า รอให้เขาเคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เต็มร้อยกับคุณขนาดนั้น ก็ต้องลองประเมินตัวเองดูนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีมากๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปต่อกองที่สามกันเลย สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับระหว่างนี้ก็ขอให้ปล่อยจิตปล่อยใจให้โล่งๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้ไพ่นำทางกันนะครับ โอเค โอเค สำหรับข้อความที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะครับ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบางอย่างอะครับที่เขายังรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่าแต่ว่าตัวเขาอะก็ยังต้องการที่จะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ก็คือยังไม่ได้พร้อมที่จะปล่อยคุณไปก็คือยังมีความเสียดายอยู่บ้างนะครับแต่ในขณะเดียวกันอะมันก็ยังมีบางอย่างที่เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งเนี้ยมันจะโอเคจริงๆหรือเปล่าถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาวเหมือนเขาอะครับเจอ red flag บางอย่างในตัวคุณแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีนะแต่มันเป็นลักษณะที่เหมือนกับเขาอะไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคจริงๆหรือเปล่าในระยะยาวแล้วในเรื่องนี้เราจะเข้ากันได้ไหมมันจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตหรือเปล่าเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้เขาอะครับมีความไม่สม่ำเสมอในความสัมพันธ์มีความไม่แน่ใจมีความคิดมากมีความกังวลบางอย่างที่ไม่กล้าถามคุณเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถามคุณในเรื่องนี้เขาก็กลัวว่าแบบว่าเนี่ยเห็นไหม The Tower กลัวว่าคุณจะไม่โอเคกลัวว่าคุณจะโกรธกลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะ หลุดลอยหายไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลัวว่าคุณจะแบบเลิกคุยกับเขา ไปเลยไหม คุณจะคิดว่าเขางี่เง่าเขาคิดมากหรือเปล่าประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆกองที่สามถ้าคุณได้มาฟังคำทำนายตรงนี้นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังต้องการเขาอยู่คุณยังรู้สึกว่าอยากพัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับคุณก็หาโอกาสที่จะพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับจะคุยเยอะคุยน้อยไม่สำคัญแต่ขอให้คุยกันแล้วเข้าใจกันจริงๆนะครับคุยกันให้มันเกิดความแบบ อ๋อ อ่ะเธอรู้สึกแบบนี้นะอ่ะฉันรู้สึกแบบนี้เพื่อที่จะหาตรงกลางให้เราสองคนนะครับจูนกันได้นะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณแบบ คุณไม่อยากคีปความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วอะไรเงี้ย คุณควรที่จะบอกหรือว่าคุณควรที่จะสื่อเป็นนัยยะบางอย่างว่าโอเค คุณไม่ได้ต้องการที่จะปรับนะ คุณต้องการที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันหลุดลอยไป หรือว่าต้องการให้มันอยู่ในสถานะอื่นอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยเขามีความคิดมากและมีความกังวลอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ขอให้คุณเป็นฝ่ายที่ชัดเจนละกันนะครับ แล้วมันจะดีทั้งต่อคุณแล้วก็ต่อเขานะครับ ลักษณะคำทำนายเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกองที่สามนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ